บริษัท LenghengAgrifoods จำกัด ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารแปรรูป โดยเริ่มก่อตั้งที่อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง และขยายสาขาอีกสองแห่งที่จังหวัดน่านและจังหวัดเชียงราย
บริษัท LenghengAgrifoods ผลิตอาหารประเภทผักและผลไม้แปรรูป โดยใช้วัตถุดิบหลักในประเทศไทย อย่างเช่น ผักสด ขิง กระเทียม มะนาว และหัวไชเท้า ช่องทางการจัดจำหน่าย เราจัดจำหน่ายในประเทศไทย และส่งออกต่างประเทศ
เพื่อเดินหน้าสู่การเป็นต้นแบบธุรกิจสีเขียวอย่างแท้จริง บริษัท LenghengAgrifoods จึงเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ให้ยกระดับธุรกิจด้วยแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Enterprise ภายใต้โครงการยกระดับธุรกิจ SME ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดำเนินงานโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือ DIPROM โดยมีเป้าหมายในการนำแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Enterprise มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจ ในโครงการนี้บริษัทได้รับการวินิจฉัยเบื้องต้น และถ่ายทอดความรู้โดยผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท Planet C จำกัด ซึ่งเป็นทีมที่มีประสบการณ์ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งร่วมกันออกแบบแนวทางการปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อลดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ที่เล้งเฮงเราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านพลังงานและลดคาร์บอนได้จากโครงการหลักๆ คือ การติดตั้งระบบพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์ การปรับเปลี่ยนไปใช้บอยเลอร์รุ่นที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงของโหลดได้อย่างรวดเร็ว และการลดความสูญเปล่าด้านพลังงานในกระบวนการผลิต รวมไปถึงการนำของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิต กลับมาใช้ใหม่ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การปรับปรุงครั้งนี้ส่งผลให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยสามารถประหยัดพลังงานได้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดค่าใช้จ่าย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ผู้บริหารได้กำหนดนโยบายและวิสัยทัศน์ เน้นการสร้างความสมดุลระหว่างการเติบโตทางธุรกิจ กับการรักษาเอาใจใส่สิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กร ชุมชน และโลกของเราในอนาคต
นอกจากการลดต้นทุนที่เราได้รับจากการร่วมโครงการนี้แล้ว เรายังได้ทราบถึงกระบวนการตั้งแต่ การนำเอาผลิตภัณฑ์มาแปรรูปทุกขั้นตอนใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและเราจะนำปรับปรุงให้โครงการของโรงงานของเราอยู่ในโครงการสีเขียวตลอดไปค่ะ
LenghengAgrifoods คือตัวอย่างของ SME ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจ พร้อมสร้างความยั่งยืนผ่านการจัดการพลังงานอย่างชาญฉลาด ภายใต้แนวคิด Circular Enterprise โดย DIPROM สนับสนุนธุรกิจไทยให้เติบโตอย่างสมดุลทั้งเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม